1 ใน 7ของทีมงานดวงใต้ เบิร์ด คมคายลูกของขุน พร้อมทั้งนางเอกผู้มากด้วยความสามารถครับน้องโบเนตรนภา ขุนศึกวีรเสนแม่ทัพคนสำคัญของโกสัมพี พร้อมด้วยศรีอุสาเมียรัก เขามีพยานรักด้วยกันเป็นผู้ชาย ติดตามชมครับกาหลงหลัง
สาวๆไม่ต้องมองนะ มีเมียแล้ว ลูกหนึ่ง คุณศึก วีรเสน ฝีมือผมเด่น มีระดับ ทุกคนต่างรู้ ยอมรับ คนต่าง ก็นับถือหน้า แสน สุขสี มีเมียสาว เมียคอยพนอพเนา ผัวนี้ ผมได้ ไม้เดีย เมียดี
อยู่แล้ว
มิ่งเมียชื่อสีอุสา
เจ้า อุตสา คนนี้ ฉันทำหน้าที่ ไม่เคยขัด แม่มัน ทำ ปลอน บัติ ไม่ยอมให้ขัด วาจา เมื่อผัวรัก กลับจากงาน แม่ก็ จัดการไว้จนครบ
ดีมาก
แม่มัน เอาใจ และจบ ไม่เคยได้หลับ หนี นะ
สุขทุกวันนี้ มีลูกน้อย ผัวไม่เคยระหอยเพินห่าง ไม่ลงสนุก รักแต่ลูกเมียนาง
ดีแล้ว
ไม่เคยระคางหมดค่า ครอบครัววิไล จึงไปได้รอ เพราะเมียคือยอดกัลยา อุตส่าห์เมียพี่
โอ้อยากร้องลูกแดง
วันนี้แดง ร้องผิดปกติ แต่ยังไงก็แล้วแต่ เมื่อถึงกำหนด ที่ไอ้แดงนั้น ออกไปเผชิญโลกภายนอก พี่จะนำไอ้แดงเนี่ย ขึ้นกราบบาทต่อพระองค์ท่านสิริชัยราชาให้ประทานชื่อให้ดีไหมน้อง
จ้ะพี่ลูกเราเป็นแก้วตาดวงใจ แต่ว่ามีลูกคนหนึ่งแล้วฉันชักไม่ค่อยมั่นใจในตัวพี่ละเดี๋ยวนี้กลับบ้านผิดเวลาช้าไปตั้ง5
ทำไม
นาที
โอ้โห
ไปแวะตรงไหนมา
แม่พูดกันแต่เรานะ ไอสัตว์ตัวเมียที่อยู่ในบ้านเมียฉันฆ่าตายหมด
ไม่ให้เลี้ยง
ด้วยความที่หึงผัวแต่ยังไงก็แล้วแต่อุตสาเมียพี่9 โมงเช้าตรงเวลาพี่ท่องเข้ากราบบาทพระองค์ท่านสิริชัยราชาทำกับข้าวกับปลาเดี๋ยวเย็นและผัวจะกลับมานะจ๊ะ
จ้ะพี่แล้วฉันจะรออยู่ที่บ้านรีบกลับมานะ
บอกเมียรักให้อยู่บ้าน แล้วลาไกลสู่เวียงวังเอ่ยทรงชัยเอ่ย ราชา เจ้าเอ่ยทำกับข้าว
จะอยู่บ้านทำกับข้าว
กลับมา เย็นแล้วเอ่ยจะกลับมาเอ่ย หาเมียรัก
รีบไปแล้วรีบกลับมาฉันจะรอนะจ๊ะพี่
เจ้า
ยอดเงินผ้าป่านะครับ 3,630 บาท สาธุ อนุโมทนาบุญนะครับ